สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวท้องแก่อั้นไม่ไหวคลอดลูกแฝดบนรถกระบะกลางไฟแดงวันที่30มิถุนายนเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองเขารูปช้างได้รับแจ้งเหตุมีสาวท้องแก่น้ำเดินใกล้คลอดเกิดเหตุอยู่บริเวณสามแยกสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวทนไม่ไหวเนื่องจากปากมดลูกเปิดมีน้ำคร่ำไหลออกมาจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินบนรถกระบะป้ายทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์9902สงขลาโดยใช้เวลาอยู่นานพอสมควรได้คลอดออกมาเป็นฝาแฝดชายคนแรกเวลา 6:58 น.และคนที่2เวลา 7:03 น.สภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยทั้งแม่และลูกก่อนนำไปส่งยังโรงพยาบาลต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ